ไอริน ไอรินคะ ไอรินฝึกนั่งค่ะ ไอรินเก่งไหมคะ ไอรินฝึกนั่งวันแรกค่ะแม่แม่ ไอรินเก่งไหมคะ ไอรินเก่งไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ หนูเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ อายิ้มหวานหนึ่งทีได้ไหมคะยิ้มหวานหนึ่งทีได้ไหมคะ อายิ้มหวานหนึ่งทีได้ไหมคะ วันนี้หนูนั่งวันแรกเลย นั่งได้อย่างนานเลยค่ะ เออหนูฟังเหรอคะลูก ฟังเหรอคะ จะ1 นาทีแล้วค่ะ จะ1 นาทีแล้วค่ะ วันแรกของหนูนะคะ เก่งจังเลยอ่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ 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 พอหรือยังคะ เอาพอหรือยังคะ